เป็นผู้เสียสละเพิ่มพูนเสียสละให้ได้มากๆชีวิต เพราะเราอยู่กันสบายแล้วสบายสงบอบอุ่นแล้ว มีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์จึงได้เสียสละแจกจ่ายเจือจาน จิตใจก็เกื้อกูลอยู่ตลอดเวลา นะ แม้ผู้ที่เข้ามาทำโทษทำภัยกับเรา เราก็ไม่ได้ติดใจถือสาถือโทษถือโกรธอะไรเลย ก็ยัง มีใจเกื้อกูลปรารถนาหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ มีจิตหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ แม้เขาจะร้ายกับเราเราก็โอ้ เนาะน่าสงสารจริงเขาไม่รู้เขาไปโกรธคนไม่รู้นี่มันโง่กว่าคนไม่รู้นะ เราไปโกรธคนที่ไม่รู้นี่มันโง่กว่าคนไม่รู้ก็เขาไม่รู้อะ ไปโกรธเขาได้ไง นะมันโง่ ไปโกรธทำไม คุณโกรธคนโง่นี่คุณโง่กว่าคนโง่คุณโกรธคนบ้าคุณโง่กว่าคนบ้า นะ คุณไปโกรธคนเมาคุณเมากว่าคนเมาอีก โอ้ <laughs> ใช่ไหม ไปโกรธคนโง่ไปโกรธคนบ้าไปโกรธคนเมา คุณเมากว่าเขา คุณต้องไปโกรธคนเมาก็เขาเมาเขาไม่รู้จักเรื่องอะไร ก็เขาบ้าไปโกรธเขาได้ยังไงคุณบ้ากว่าเขาไปบ้ากว่าเขาได้ไงก็อาการนี้คุณจะเอาเหรอ แต่คุณไปทำให้ยิ่งกว่าเขาเอาแล้วกัน นะ มันจะเป็นยังไง